สวัสดีครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมอีกคือเก่าครับอิสานบ้านนายเพชรครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ลงหนองจับปลาการกุศลครับอยู่ที่ หนองปลาขาวเนาะครับบ้านจานอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับบัตรราคามื้อนี้ครับบัตรราคาหกสิบบาทครับพี่น้องทุกที่นั่งหกสิบบาทครับ ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับคนกำลังทยอยมาเนาะครับเรื่อยๆนะครับหนองกับบ่ใหญ่ปานใดครับ มันเป็นอ่างเนาะ อ่างหนองปลาขาวครับพี่น้อง อ่างหนองปลาขาวครับแต่ว่าปลา สิมีบ่หรือบ่มีกะ คอยลุ้นคอยเชียร์กันไปนะครับเดี๋ยวเบิ่งที่คลิปนะครับไปครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก่อนลงครับพี่น้องครับ มื้อนี้คนกะ บ่หลายปานใดเนาะบ่บ่เต็มหนองปานใดครับ พอดีพอดีครับคนมื้อนี้ครับ บรรยากาศบรรยากาศก่อนลงครับเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบนาทีเนาะครับก็สิฮอดสามโมงละ มื้อนี้เขาเจ้าลงสามโมงเช้าครับพี่น้อง ทีมงานบ้านนาเต่าครับวันนี้มา เยอะครับวันนี้สิบกว่าราย กินข้าวยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เมนูป่าเมนูหมูเมนูแจ่ว
มันคือร้านไหนมาแก่ได้ได้ยินเสียงจะโดดนะ มันมีนี่จะห้องตัว
แซ่บๆ
ได้อยู่บ่เฮ้ยแนวแก่นะเฮ้ย
ยกแม่ยก มันดีโอ้ โอ้
น้อยแล้วนี่นะ
วัดยังเติบตัวนี้ ปลาขาวน้อยปลาขาวน้อย
หาน้อยปลาซิว
โอ้ มีแต่ปลารุ่นนี้เนาะ
ปลาโคราชน้องวัด
ปลารุ่นนี้
ปลามัน บาทมันบ่ถือมันก็บ่ซื้อ
อืม ดี
บาทมันถือกับปลาโคราชบาทสามบาทสี่ได้
ปลาขาวน้อย ปลาขาวหนึ่งตัวแล้วครับพี่น้องปลานิลน้อย ปลานิลน้อยปลานิลน้อยครับ คือว่าถือกระด้งสนะ ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยปลานิลน้อย โอ้ยบ่มีปลาอันนี้ เฮ้อ อันนี้ แม่นตัวนี้อยู่บ่ คือตัวน้อยแท้คือขึ้นคือบักใหญ่หนึ่ง นั่น รอดเบิดป่าอะไรป่ารอด ปลาตัวน้อย ปลานิลน้อย คืนนี้แล้วปลาตัวนี้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ปลาขาวน้อย ก็ดุ้งน้อยๆเจ้าเป็นตะถึกดีเว้ย
บาทมันบ่ถือมันก็บ่ซื้อ
อืม ดี
บาทมันถือกับจากที่ล้านบาทสามบาทสี่ได้
มาเป็นบาท แต่ว่ายังบ่ <laughs> ครับพี่น้องครับผมก็ขอขอบคุณที่พี่น้องให้การติดตามรับชมนะครับอ่ารับชมคลิปจนจบนะครับ ครับวันนี้ครับผมก็ขอฝากนะครับขอฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ครับวันนี้ครับผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ